มาต่อกันที่คดีทำร้ายร่างกายลูกชายนายพลกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยค่ะว่าศาลได้อนุมัติหมายจับคดีทำร้ายร่างกายลูกนายพลเพิ่มแล้ว 4 รายนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง พร้อมกับตำหนิสื่อออนไลน์ด้วยค่ะที่ทำองค์กรตำรวจเสียหาย แล้วก็ยังสั่งฝ่ายกฎหมายให้พิจารณาเอาผิดคนปล่อยภาพค่ะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้า กรณีนายอิสราชวุวัฒน์ วัคคาวิสันหรือเจมอายุ 23 ปี ลูกชายพลตรีวิทยา วัคคาวิสันผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 นะคะ ถูกกลุ่มบุคคลทำร้ายร่างกายบริเวณร้านอาหารมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่ จนได้รับบาดเจ็บสาหัสว่าล่าสุดศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด 5 ราย โดยรายที่ 1 ได้มีการติดต่อขอมอบตัวตั้งแต่คืนวันที่ 25 พฤศจิกายน และได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากศาล และเมื่อคืนที่ผ่านมาศาลก็ได้อนุมัติหมายจับเพิ่มอีก 4 ราย ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 297 หนึ่งในนั้นก็คือนายกฤษณะอมิตรสูญหรือว่าบอลค่ะซึ่งพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานเป็นที่ประจักษ์แล้ว พบว่ากระทำความผิดจริง ต่อไปจะต้องมีการประสานกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ปากคำอีกค่ะ เบื้องต้นทราบว่า4รายนี้จะเข้ามอบตัวภายในวันนี้ ส่วนผู้ก่อเหตุจะมีมากกว่า 4 คนหรือไม่นั้น ก็ต้องตรวจสอบดูว่าพยานหลักฐานขยายผลไปถึงใครบ้างนะคะยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ขอหมายจับตามกระแสสังคม ส่วนจะเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลหรือไม่นั้นต้องตรวจสอบชัดเจน ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับมาโดยตลอดส่วนกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพตำรวจ และมีการพาดพิงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการทำลายหลักฐานนั้น ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ขอชี้แจงว่าตำรวจภายในภาพนั้นเป็นพนักงานสอบสวนที่พาผู้ต้องหารายที่ 1 ไปนำชี้ที่เกิดเหตุ สิ่งที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ก็ทำให้องค์กรตำรวจกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายนะคะ ซึ่งขณะนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาเอาผิดคนที่เผยแพร่ภาพด้วย ส่วนสิ่งไหน ก็ทำตามที่ ทำลายภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยนะคะ ทางตำรวจบอกว่ายอมไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ย้ำด้วยว่าตำรวจนั้นไม่มีหุ้นส่วนในร้านอาหารแห่งนี้แต่อย่างใดค่ะ